ปากไม่แดงไหมเธอ เหมือนผีเลย จอดรถกันนะคะ ขอให้มีที่จอดด้วยเธอ ไม่มันสะกดไปแล้ว วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามาดูโกโกวากันค่ะ
ใช่แล้วดูจากชุดแล้วก็ใช่อยู่นะ มายัง โกโกวามายังทุกคน นี่นะคะเรามารอดูโกโกวาค่ะ มายังโกโกวา วัดอรุณอยู่ทางนู้นนะคะทุกคน มาแล้ว มาแล้ว
ว่าอยู่เสียงอะไร
มาแล้วค่ะทุกคน
มันได้ยินเสียง
โชว์เห็นยางมาแล้วนะ
นี่มาแล้ว
เขามาแล้วเขามาแล้ว
ทำไมถึงเขาต้องหงายท้องอย่างนั้นด้วยอ่ะอย่างเงี้ย ถ่ายรูปไปเลยถ่ายรูป
ลงไปนอนแล้วเหรอ
กันไหม
ฮะ ตรงนี้ก็เห็นลูกตรงนี้ไม่มองไปตรงนั้นหรอกมันอันตราย
เขาไม่มีหุ่นแล้วครับ
เขานอนลงไป
ก็ว่าจะชนแล้ว เขารู้สึกว่าทำไมน้ำมันเป็นสีดำน้ำมันเป็นสีเทาอ่ะ
เนี่ย
โอ้ดูเรือดิ
ยืนยังยืนยัง
เนี่ยแม่ เรือคนใหญ่เลย มันบังวิว
เราก็มาจอดรถในนี้นะคะ แล้วก็จะดูแล้วสรุปว่าเรือขนทรายก็บังเรา โอเคแล้วน้องยองฮีของเราก็ เมื่อยนะคะ นอนซะงั้นนะ ไม่เห็นเลย เห็นว่าเห็นแต่เรือนะคะ แต่น้องแบบว่าน้องบอกน้องเมื่อย น้องเลยลงมาเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ว่าค่ะ เอาโพสหน่อยค่ะโพสโพสค่ะเร็วตรงนี้เร็วเร็ว โพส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 แล้ว เห็นอยู่นะ ภารกิจตามโกโกวากันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ท่าเตียนค่ะ
ภารกิจตามหาน้องโกโกวาก็ยังไม่จบนะคะ เราอยากดูน้องใกล้ๆ ก็เลยต้องลงทุนนั่งเรือข้ามฟากไปวัดอรุณนะ
ตายแล้วแม่ ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วก็ไปนั่งเรือเล่นข้ามฟากนะคะ ไปวัดอรุณค่ะ ระวังเก้า อึ๊บ
นั่งหลังเนี่ยแม่
ฮะ ไม่ตรงนี้แหละ ดีใจไหมได้นั่งเรือเล่น
นั่ง
ไปในตัว
แรกเลยแม่
เหมือนน้องเขาแบบกลับมาเลยอ่ะ
ถ้าทำมือถือแต่มือถือหายตลอด
ภารกิจตามหาโกโกวาก็ได้เท่านี้แหละค่ะ ตามสภาพ วุ่นวาย แล้วก็กลับลำบากอีก ต้องนั่งเรือกลับบ้านอีก นั่งยังไงล่ะทีนี้ ก็ว้าวุ่นเลย กลายเป็นมาเที่ยววัดอรุณเฉยค่ะทุกคน คน1,800,000 1,900,000ค่ะ ช้าไม่เห็นเลย ผมตกแล้ว ผมหูลู่แล้ว
ก็ว่าอีกแล้วล่ะ
ไม่ใช่เขาวนกลับมาแล้วล่ะ ซึมมาไปแล้ว ไปสักทีพวกเราเชือกใหญ่มาก ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย วัดอรุณ ขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะเคนชิขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ เอาไหว้พระค่ะ โอเค การจราจรทางน้ำนะคะ ก็จะขวักไขว่แบบนี้ค่ะ โกโกวาไปไหนแล้ว ไปไอคอนสยามแล้วนะคะ